มหาวิทยาลัยรามคำแหง นอกจากเปิดกว้างทางการศึกษาให้กับทุกคนได้เข้ามาศึกษาหาความรู้แล้ว มหาวิทยาลัยตลาดวิชาแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ให้บัณฑิต นักศึกษาที่ปรารถนาจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย และประชาชนทั่วไปได้สมัครงานกับนายจ้าง หรือสถานประกอบการโดยตรง โดยสำนักสหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ร่วมกับบริษัทสรรพสารจำกัด และสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ เก้า กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน จัดมหกรรมนัดพบแรงงานและอาชีพ เป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้นายจ้างและสถานประกอบการได้คัดเลือกผู้สมัครงาน ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งที่ต้องการ มีการรับสมัครงานโดยสถานประกอบการชั้นนำกว่าร้อยบริษัท และการสาธิตการฝึกอาชีพอิสระต่างๆ มากมาย
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับของผู้สมัครนะครับที่จะได้ มีแหล่งศูนย์ R Center นะครับที่เดียวเดินทางมาถึงปั๊บก็มีหลาย ๆ บริษัท ไม่ต้องเสียค่ารถเดินทางในการที่จะต้องเดินทางไกลๆในการที่จะต้องไปพบกับหลาย ๆ บริษัทครับที่นี่เป็น center กลางผมคิดว่าเป็นงานที่ดีครับ
คือได้รู้ข้อมูลของบริษัทต่างๆ พอสังเขปนะ แล้วก็ให้เราสามารถ เลือก แล้วก็ สิ่งที่เราได้เรียนมาเราสามารถเลือกให้ตรงกับที่เราเรียนมาได้ครับ
การจัดมหกรรมนัดพบแรงงานและอาชีพ เป็นอีกนโยบายหนึ่งของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ต้องการมีส่วนร่วมช่วยสังคมด้วยการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการอำนวยความสะดวกให้กับนายจ้าง และผู้ประกอบการ ผู้ที่กำลังมองหางานทำได้สมัครงานอย่างสะดวก พร้อมกับได้รับการฝึกอาชีพอิสระเพื่อไปประกอบอาชีพได้อีกด้วย มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยตลาดวิชา นอกจากจะเปิดโอกาสทางการศึกษาให้คนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาศึกษาหาความรู้แล้ว ยังเปิดโอกาสไปถึงผู้พิการอีกด้วย เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการศึกษาสำหรับนักศึกษาพิการให้ได้รับบริการและสวัสดิการตามพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดตั้งศูนย์บริการนักศึกษาพิการให้การบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ตั้งแต่การเข้ามาสมัครเป็นนักศึกษา การอำนวยความสะดวกในการจัดสื่อการเรียนการสอน ให้สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ตามมาตรฐานการศึกษา เช่นเดียวกันกับนักศึกษาทั่วไป ตลอดจนการสอบไล่ที่มีคณาจารย์และเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกจนสำเร็จการศึกษา
มหาวิทยาลัยรามคำแหง เราต้องการที่จะกระจายโอกาสทางการศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษาพิการนะครับนั่นก็คือถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เราจะต้องอำนวยความสะดวกให้มากที่สุด นั่นก็คือตอนรับสมัครนักศึกษาใหม่เนี่ยเราจะจัดเจ้าหน้าที่ไปให้อำนวยความสะดวกที่เราเรียกว่า one stop service เขามาปั๊บเขาไปที่ โต๊ะเดียวแล้วก็สมัครเรียบร้อยเสร็จเลยไม่ต้องเดินไปตามโต๊ะต่างๆการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะมีตำราเสียงที่เรียกว่า e-audio book นอกจากตำราเสียงแล้วเราก็จะมี course on demand นั่นก็คือเขาสามารถใช้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยได้นอกจาก course on demand แล้วเรายังมีบริการบันทึกลง คำบรรยายของอาจารย์นะครับลงใน เอ็ม พี สาม นะครับผู้นักศึกษาสามารถเอาไปเปิดฟังหรือเปิดดูได้เลยเสร็จแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถในการอ่านอักษรเบรลเราก็จะผลิตตำราอักษรเบรลให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนรับสมัครนักศึกษาใหม่เขาจะแจ้งความจำนงกับเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีบริการด้านต่างๆเรามีบริการในเรื่องของ จัดเจ้าหน้าที่คนที่ไม่เป็นอักษรเบรลเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปอ่านข้อสอบให้สำหรับคนที่พิการทางการมองเห็นแล้วก็ช่วยเขียนคำตอบให้
การเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้พิการเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาพิการได้เข้าถึงการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยให้พวกเขาได้เรียนหนังสืออย่างมีความสุขและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเองสังคมและประเทศชาติต่อไป มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชาที่ไม่มีหอพักเป็นของตนเอง แต่สิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องคือรณรงค์ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้จัดสภาพแวดล้อมและคุ้มครองความปลอดภัยแก่นักศึกษาให้ได้พักอาศัยอย่างมีความสุข โดยเริ่มจัดโครงการหอพักติดดาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อยกระดับหอพักให้ได้มาตรฐานและมีคุณภาพทั้งย่านหัวหมากและวิทยาเขตบางนา ปีนี้จัดเป็นครั้งที่สี่ โดยมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ สำนักงานเขตบางกะปิ สำนักงานเขตประเวศ สถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก และสถานีตำรวจนครบาลอุดมสุข มอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรแก่ผู้ประกอบการหอพัก ซึ่งมีหอพักที่ผ่านการพิจารณาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แห่ง เป็นหอพักที่ได้รับการประเมินระดับดีหรือ สาม ดาว ห้าสิบเก้า แห่ง ระดับดีมากหรือ สี่ ดาว สี่สิบเจ็ด แห่ง และระดับดีเยี่ยม ห้า ดาว สิบแปด แห่ง รวมทั้งหอพักที่ได้รับเกียรติบัตรเป็นหอพักเครือข่ายที่มีเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาคุณภาพของหอพักอีก สิบเจ็ด แห่ง การติดดาวให้กับหอพักนับเป็นเครื่องหมายการประกันคุณภาพของการยกระดับมาตรฐานหอพัก ให้เป็นหอพักที่ได้มาตรฐาน ทั้งในสภาพแวดล้อม ความปลอดภัย และการดูแลผู้พักอาศัย ทำให้หอพักโดยรอบมหาวิทยาลัย มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น และมีบรรยากาศเหมาะแก่การศึกษาของเยาวชนของชาติต่อไป